ครับผมอันนี้ก็เป็นผลผลิตอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในรายการหมอลำไอดอลนะครับไม่ใช่จะมีแต่แค่ว่าเสี่ยผมคนนี้คนเดียวเท่านั้นพ่อทั้งสองแล้วก็พี่อีกหนึ่งคนก็คือพี่บอยเนี่ยก็ยังอยู่ในพันธมิตรเดียวกันแต่ว่าวันนี้ทั้งสามท่านติดงานเลยมาไม่ได้นะครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในการต่อยอดของการทำหมอลำไอดอลก็นี่แหละครับก็คืออ๋ออีกนิดนึงครับโทษทีครับโอเค
เดินมาขึ้นหน่อยครับ
ครับผมได้ครับก็เรามีโปรเจกต์ที่อยากจะทำ ด้วยกันก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับอ่ะอยากให้บอสพูดดีกว่าว่าผมพูดทั้งวันแล้ว
พี่โจอย่างหลังจากที่เปิดโปรเจกต์ไปตอนนี้คิว
ฝากไว้นะ
คิวงานลงแล้ว
งานสาวน้อยลำเพลินโชว์ เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้70 กว่าคิว ยังไม่ได้เปิดวงเลยต้องขอบคุณเจ้าภาพเนาะที่เพิ่นไว้ใจ
แล้ว โน่ใช่ แล้วก็มาวันละคิววันละคิวเลยบอส
นะครับ ใช่ครับแล้วก็โทรถามอีกติดอีกก็มีอีก
ใช่ ใช่ครับ ขนาดยังไม่เห็นเวทีเลยนะครับ
แล้วก็ยังตัดสินใจอีกก็มีเยอะพี่น้องโทรมาแต่ถือว่าโอ้ดีใจครับขอบคุณที่พี่น้องเพิ่นไว้ใจ ครับหลังจากที่เพิ่นฮู้ข่าวเราว่าโดยการจับมือกันระหว่างลุงโจกับเฮียหน่อยเนาะที่จะตั้งวงหมอลำ นะครับฉะนั้นแล้วฝาก เจ้าภาพเจ้าการนะครับคณะกรรมการเด้อครับฤดูกาลที่เจ้าฮอดจะมีหมอลำอีกหนึ่งวง
ใช่
ตั้งขึ้นมาแล้ว
ครับเป็นขนาดกลางนะครับ
ครับ ครับ
จะไม่มันก็จะคนละตลาดกับขนาดใหญ่นะฮะจะไม่ติด
ครับ
ก็รอติดตาม
แต่ว่าแสงสีเสียงก็เลทเดินกับสาวน้อยเพชรแพง
ใช่ครับจัดใหญ่จัดเต็มเหมือนเดิมครับผม
ครับ
สำหรับฤดูกาลแรกตั้งเป้าไปกี่คิวงานคะสำหรับ
โอ้ผม100 คิวงานผมก็ happy แล้วครับจะไม่รู้ว่าจะ100
แมนครับ
คิวงานก็ดีใจแล้วครับ
ครับ
แต่ใดๆใช่ครับแต่ใดๆคืออยากสิ่งที่เราพูดนะฮะมันก็คือเหมือนเดิมเลยคือเราอยากมีต้นกล้าอย่างเงี้ยครับอย่างน้องโซเฟียน้องฮักแพงน้องออมแปมอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะให้เขามีพื้นที่ในการที่จะเป็นตัวของตัวเองบนเวทีหมอลำเพราะนี่เขาคือหมอลำขนาดแท้เนาะครับ
เฮียยังไม่เปิดก็70แล้วนะ ครับ
ทั้งสามคนนี้ก็คือจะมาอยู่ในวงสาวน้อยลำเพลิน
ใช่ครับ
ใช่ครับถือว่าเป็น new gen ใหม่คือกัน
เป็น new gen ใช่เป็น new gen ของสาวน้อยครับ
ครับ
จะมีออดิชั่นเข้า
เพิ่มเติมอีกไหมครับ
เพิ่มเติมอีกไหม
มีครับตอนนี้หลังเวทีมาสมัครกับพ่อจูแทบทุกวันเลย ครับช่วงทุ่ม2 ทุ่มนี่ต้องมี น้องๆลูกๆที่มานั่งรอไม่ต่ำกว่า5 คน 10 คนทุกวัน
รอให้ฟังเสียง
ใช่ครับ
เกณฑ์การคัดเลือกเป็นไงครับ
เป็นการคัดเลือกก็อยู่ที่คือน้องๆใครคนไหนที่มีต้นทุนในเสียงร้องประมาณไหนแล้วก็องค์ประกอบภาพรวม
อืม
นะครับต้นทุนของแต่ละคนแตกต่างกันอยู่แล้ว
หลายคนเลยครับ
โอ้หลายคนอยู่นะครับที่ไม่ได้มาตรงนี้แล้วรับไว้อยู่ประมาณอีก
ใช่ครับ
4-5 คนอยู่นะครับ ที่เรารับไว้อะนะครับอายุก็ประมาณไล่เลี่ยกันนี่แหละครับส่วนใหญ่อยู่ที่น้องอาแปนน้องป๊อปแปมน้อง
ครับ 16 18ไม่เกิน
เนี่ยประมาณนี้เพราะเราเริ่มต้นอยู่ที่15
15
ปีถึง35 ปี
ใช่ครับ
เพราะอะไรทำไมถึงเลือกมาที่เป็น เด็ก
คือคุยกับเฮียหน่อยก็คือวงนี้นี่เป็น new gen ใช่ครับเป็น
เป็นเด็กเนอเรชั่นใหม่ใช่
เด็กรุ่นใหม่ ที่จะมาร่วมสืบสานวัฒนธรรมลำเพลิน ครับ
อ๋อใช่ย้ำนะครับอันนี้คือลำเพลินแท้ๆเลยครับเราจะตี
ลำเพลินสอดแจ้ง
สอดแจ้งใช่ครับ
ตอนนี้น้องๆมาแล้วให้น้องๆแต่ละคนแนะนำตัว
ดีครับ
ได้ครับ
เออ
มาพี่ใหญ่เลยครับ
เออ
แนะนำตัวเสร็จแล้วร้องคนละท่อนหนึ่งก็ได้
โชว์เสียงสักท่อนหนึ่งก็ได้เออ
สดๆไปเลย
เตรียมมาใช่ไหมลูก
สวัสดีค่ะปอมแปมอิทธิพลเพชรบ้านแพงค่ะ
เดินหน้าขึ้นมานิดนึงเดินหน้าขึ้นมา
สังกัด
เดินหน้าขึ้นมาหน่อยลูก
นิดนึงลูกเออ
สวัสดีค่ะปอมแปมสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ
อืม
มาในรุ่นแรกค่ะเป็นรุ่นแรกของ generation ใหม่ของสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ
กดดันไหมคะ
เอาแบบเป็นตัวตนหนูไหมคะ
เออ
กดดันมากค่ะ
ก็กดดันค่ะ แต่ก็สู้ค่ะเพราะว่าชอบ
เออ
อืม
ขอบคุณพ่อโจขอบคุณพ่อหมอนที่ให้โอกาส
เออ
โชว์
โชว์
สักเพลง
เสียงท่อนหนึ่งได้ไหมครับ
โชว์ ท่อนหนึ่ง
ผมเป็นสไตล์ลำเพลินใช่ไหมคะ
เอาที่ถนัด
เอาที่เราถนัด
เอาที่เราได้
อะไรก็ได้ที่เข้ากับ
เริ่มได้เลยค่ะลูกร้องไปได้เลยค่ะ
เราจะเลย
ละพอแต่เปิดผ้าม่านกัง แจ้งสว่างอยู่ในตา
อ่ะคนต่อไปคนต่อไป
ก็หมอลำเลยนะ
เออ
เอาก้อนไหนก็ได้ลูก
กลางกลาง
เออ
สวัสดีจ้า
ซ่อนว่าไป
น้องฮักแพงจ้าเพิ่งมา เก็บประสบการณ์เพิ่งมาเก็บประสบการณ์แล้วก็สามารถทำให้เจ้าของอยู่ที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่วงที่
ดังๆเลย
เพิ่งมาลองได้ประมาณ20คนค่ะ
อืม
มาเก็บประสบการณ์ตรงนี้เพื่อจะไปต่อยอดที่วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ
พร้อมไหมคะสำหรับการก้าวเข้าสู่วงที่สอง
พร้อมค่ะพร้อมแล้วก็ต้องพัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆฮักแพงค่ะน้องฮักแพง
โชว์
พอแต่เหลียวเห็นหน้า อย่าทำตามันสาย ท่านสนใจรับพิมพ์ถึงลายาสุมือน ลายิ้มเมื่อวานอย่าเว้าพื้นเดี๋ยวติมมือนอกคาโรมา ลาอายอย่าชมสาวติม ละอิ่มหอ ยามเห็นละ ยิ้ม
แก้วเสียงหมอลำ
น้องเล็ก
แก้วเสียงหมอลำ
โซเฟีย
นี่คนนี้เลยฮะ
อันนี้น้องโซเฟีย
พูดไทยได้ไหม
ครับ
พูดไทยได้ไหมลูก
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ TikTok ได้ 4-5 วัน 70 ล้านวิวแล้ว นะครับ
เก่ง cover
กับ cover แล้วก็จะปล่อยวันที่ 23 นี้ครับ 9 โมงเช้ากับผลงานเพลง
อ่า แนะนำตัวเลยลูกปะ
ที่มาแรงในตอนนี้แหละครับ
สวัสดีค่ะ น้องโซเฟียแพงค่ะ
ร้องเลยลูก
โชว์เลยลูก
ตัวเป็นว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทางบ้านจังได เอางานบางหน้าแม่นบ่ เรื่องยังน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย ก็ยานน้องอายแน่เด้อ ฝากด้วยนะคะ 23 เดือนนี้ค่ะ ทางช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดค่ะ
ตัวแฟนว่าจะไหน
DNA พ่อชัดมากใส่ทุกเม็ด สุดยอด
ซึ่งเพลงนี้ก็มี
แม่มาว่าวันนี้ถ่ายมี
ต้นฉบับก็อยู่ที่วงสาวน้อยแพงพี่สุสายใยเนาะ
แม่มาว่าวันนี้ถ่ายมีใช่ไหมครับ
ใช่ครับวันนี้ถ่าย MV ด้วย
ใช่ครับวันนี้ถ่าย MV ด้วย
ครับ
ได้ข่าวเฮียหน่อย
ครับ
ส่งน้องไปเรียนจริงจังเลยสำหรับน้องโซเฟียนี่ยังไงฮะ
ฮักแพงด้วยครับของแพงเหมือนกันคืออย่างที่บอกว่าเราอยากทำลำเพลินให้ถึงแก่นเหมือนกับที่เขามีความรู้อยู่แล้วเราต้องการส่งต่อเพราะฉะนั้นก็ต้องให้บรมครูหรือคนที่มีความรู้จริงๆสอนน้องและสิ่งที่ผมแบบชอบมากๆเลยคือความที่มันเป็น
ฮักแพงด้วย
ที่มันดูต่างอะไรเงี้ยความเป็นหน้าลูกครึ่งแต่ลำได้อะผมจะ ขนลุกฟังแล้วแบบตื่นเต้นนะครับ
ฝรั่งน้อยวัย 12 ปี
ครับ ฝรั่งน้อยส่วนคนนี้ก็นี่เลยฮะเขาเรียก ถ้าเราจะให้คำนิยามว่าเป็นเสียงยุค 90 เขาเรียกเสียงหมอลำยุค 90 มันก็จะมีแต่ละคนก็จะมีเอกลักษณ์อย่างที่บอกว่าเราอยากให้น้องเป็น บริบทในตัวเองที่ดีที่สุดเพราะนั้นเขาศักยภาพเขาทำได้แค่ไหนเราจะดึงมาให้หมด
ตอนนี้เราเห็นแต่นะ น้องๆที่เป็นผู้หญิง
ครับ
อย่างคนที่จะมาเป็นพระเอกเรายัง ไม่ได้เริ่มเห็น
มัน ทุกคนจะรู้ดีฮะว่าถ้าเป็นผมเนี่ยจะเปิดผู้ชายก่อน นะฮะเพราะฉะนั้นบอสก็จะเปิดผู้หญิงก่อนเนี่ยฮะมันเป็นความแตกต่างระหว่างเสี่ยวกับเสี่ยวที่ต้องทำอะไรให้
แต่สำหรับผมส่วนมากมันจะหมานแต่ผู้ยิ่งไหม
มันลงตัว ก็คือมันเป็นความแตกต่างที่เราจะต้องทำให้มันเกิดขึ้นแล้วให้มันกลมกล่อมนั่นแหละครับเดี๋ยวรอดูครับเพราะว่าผู้ชายเนี่ยโหผ่านเขายากมาก10 คนนี่ยังไม่ผ่านเลยฮะ
อย่างเราต้องเลือกเด็ดๆจริงๆ
อย่าง ใช่เพราะเด็ดต้องเด็ดจริงๆเลยฮะเขาชอบอยู่คนเดียวฮะอ๊อฟสุรพล
อ๋อ
โอ้อันนี
จะเอามาให้ได้
จะเอาให้ได้
้ชอบตั้งแต่วันแรก
ใช่นะตั้งแต่วันแรก
แล้วก็ทำนายไทยไว้คนนี้แหละแชมป์หมอลำไอดอลตั้งแต่แรกเลยนะ
อัดวันแรกนี่พอเจอออฟปุ๊บเดินออกมาเฮียคนนี้ไม่เชื่อผมนะ คือแบบพนันกับผมเลยเหมือนว่า
เออ
100% อย่างเงี้ย ประมาณนี้
โอเคเรียบร้อย
โอเค
ครับขอบคุณนะครับ
อ่าขอยมนินทร์คนเดียวได้ไหม
ได้เลยครับ
เดี๋ยวมานี่
คนเดียว
เอา